โอ้โห
เออซ้อม ROV ด้วย
มีจะเล่น
เฮ้ย โอ
อารัมกับ้เปน่าครับ
ย เอาละผิดโผครับ โอ้โห กระดานล้มเลยครับผม ไม่คิดว่าจะเป็น
ผม
Arum กับ Payna เลยนะ
เปน่าผมคิด
เออ
ของบิลลี่ผมคิดว่ามันเอามาเล่นสายตีได้แล้วฮิวแต่อารัมเนี่ยผมยังไม่คิดแต่พอมันเลือกแบบนี้ผมว่ามันพร้อมกับ execute หรือเปล่า
โอ้แล้วผมว่าเปน่าแอบเล่นยากนะ เออถ้าแบบเนี้ยคือแม้ว่าจะฮิลได้จริงแต่มันต้องกด skill ก่อน
ผมถามคุณก่อน
เออ
อันนี้ผมไม่ชัวร์
เออ
ถ้าสมมุติว่าเขาเอา execute มา และอารัมคำนวณ damage แล้วอะสมมุติไปจับในพร้อมแล้วกด execute เนี่ย มันนับใครตายก่อนวะระหว่างตัวเขากับตัวฝั่งตรงข้ามอะตอนตุ้มแบบวินาทีเดียวกันอะหายตุ้มไปเนี่ย
โอ้ ไม่ชัวร์เหมือนกัน
<laughs> คือเวลามันตุ้มไปเนี่ยไม่เอาเว้ยเอาสปินมาว่ะ เฮ้ยแผลไหนวะเนี่ย
สปินก็อย่างที่บอก SQ มันไม่ชัวร์ไง เออไม่รู้ใครจะได้
ผมอยากรู้ถ้ามันมีช็อตแบบนั้นอะระเบิดตัวเองตายไปพร้อมๆกันเนี่ยใคร
ถ้าระเบิดตัวเองตายผมว่าอารัมได้เพราะว่าใช้ skill ในการฆ่าฝั่งตรงข้าม ตามหลักคำนวณของ AI แล้วน่าจะเป็น quality ที่สำคัญกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ลำดับความสำคัญที่สูงกว่า
ครับ
ตามความคิดนะ
<laughs> เราไม่รู้นะ
เพราะฝั่งตรงข้ามมันโดนอย่างเดียวอ่ะมันโดนจนตายอ่ะ
แต่ไม่รู้เคยมี
เนี่ย กระต่าย3ตัว
บิลลี่มงคิดนะคุณจะคุมบวกคุมไปผมพิวเองก็ได้ <laughs> ไม่แย่งด้วยอะ
เอ อแต่เวลเสียนะไอเลสจะเข้าไหม มูฟาซ่าซิมบ้าและสกา
มูฟาซ่าซิมบ้าสกา
ใช่ชื่อ
มีเลเก้ไหม
กระต่าย3ตัวนี้ <laughs>
นึกถึงตอนแรกที่มันมาเนอะ
เอออาคูน่ามาคาท่า
พิตินิยามใช่ไหม
เย่
ไอ้เจ้าชื่อของสิงโต3ตัวตอนร่างแรกเลย
ทางแรกเลย
ตอนก่อนมี skin อื่นๆเลย
มาเลย มาวิมมาแวบมาวิมไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่นั้นว่าวินโนแบทชื่อคุณวะ
เออ แต่ชื่อมันมีชื่อเพลงนะเพลงเนี้ย Sleep on Tonight
และไอเนี่ย
ฮะ
ไอฮาสพันยา
เอออันนั้นไม่รู้ชื่ออะไร เออ ตอนแรกผมว่าจะเปิดดูแบบแอนิเมชันอะไรเงี้ยไอที่มันทำเป็นอะไรนะเออแอนิเมชัน แต่ลูกไม่ดูเลยไม่ดูเลย
<laughs> แล้วไม่ได้ story
ใช่ แต่ตอนนี้มาดูในเกมกันก่อน
ผมว่าเหมือนเกมที่แล้วอีกวินเซ่
อีกแล้วเหรอ
ผมว่าอีเลสมาแนวเดียวกับ ตีมี่อ่ะ
แล้วดูดิเลือดเน้นๆมาแล้วจับไหมจับไม่จับ เอ้ยฮิวด้วยหลอกให้ฮิว แล้วเดินไปเก็บฮิว
เฮ้ยจับเลยไหมเนี่ย
พูดเป็น พูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่น จะบังคับให้ฮิวจะบังคับให้ฮิว
เอาดิเอาดิฮิวกับฮิวเอาดิอุ้ย
จะบังคับให้ฮิว
อุ้ยคนอื่นทนป้อม
คนอึดทนได้แต่ไม่ทนเข็ม
ครับ ได้เหรอวะ
ลองดูลองดู ลองดู
<laughs>
ถ้าหาเขาคอมเมนต์ไม่หาเขาคอมเมนต์ <laughs>
ได้ ครับ ถือว่า success ยังไงก็มีคอมเมนต์
ถือว่าได้ยอดได้ยอด
ยังไงก็มี engage
ได้ยอดการมีส่วนร่วม
ครับ คนหนึ่ง heal คนหนึ่ง sustain เอาที
แต่บิลลี่อาจจะเสียเปรียบนะเพราะว่าไม่ได้คุมบวกนะครับก็เลยไม่อาจจะมีปัญหาเรื่องมานา เนี่ย
มันอาจจะหมดมันอาจจะหมด
เอ้ยเอ้ยโดนป๊อปยิงโอ้ยโดนป๊อปยิงโอ้ยโดนสตัน
เมื่อก่อนเป็นสิงโตเราเรียกซิมบ้าโบซาสกาถ้ามันเป็นกระต่าย3ตัว
ฮะ ดุกดิกดุกดุยปุ้มปุ้ย
มีปุ้มปุ้ยมาด้วยโอ้โหมีแหกเข้ามาตัวหนึ่งเหรอ
ดุกดิกปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย เหมือนเดิมปะวะ
เหมือน
เหมือนนะ ส่งอะไรมาก็เล่นหมดแล้วตอนนี้
ครับผมกำลังมองอยู่ว่าแล้วถ้ามันเป็นลูกหมู3ตัว คุณต้องเล่านิทานให้ลูกคุณฟังบ้างแหละ
ชื่อวันทูที
วันทูทีใช่ไหม
ไม่ได้เป็นคนที่เกเร
ต้องไม่เข้าใจของเดนเซ่คงแล้วเราเลยอย่างเงี้ย ถ้าเฮียแฮกดูอยู่เขาคงจะเก็บค่าลิขสิทธิ์แหละ
ทีมแฮปปี้โกเทลจิงเกอร์เบลลานะ
Happy Celebrity
อะไรหายอะ
เทนโปโกตูเฮลจิงกาเบลลาพี่ภาคกุ้งบอกเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้ว
เขาถึงพูดไม่เต็มไงให้มันลืมๆเฮ้ยแย่งชิงอ้าวไม่มีมานาแล้วบิลีฟโอ้จังหวะนี้มันต้องมามันต้องมามันต้องบวกต้องบวกก็จับแมป
จับหรือเปล่า จับแล้วครับ เรียบร้อย
บายบายท้องฟ้าบายบายฮิปโปโปครับตอนเช้ากินไข่พะโล้โอ้โหตอนนี้นะฝั่งเอเลสชนะไป
เน่ ชูมือนิดนึงมันเป็นจังหวะพลาดที่บิลีฟตัดสินใจออกมาแย่งบวกนะ
นะฮะ
แล้วก็โดน damage ไปด้วยนะครับ
ทุกอย่างอะสรุปสั้นๆตอนที่เราพูดแค่ว่าบิลีฟจะมีปัญหาเรื่องมานา
แล้วก็ต้องออกมาเอา
ครับผม
แล้วก็เรียบร้อย
ถ้าไม่ออกมาเอากลับบ้านไป
ก็โดนตีป้อม
โดนหลาวป้อมเลยหลาววื้อหลาววื้อ
เมื่อกี้เราเห็นได้ชัดว่าเขากดดันคลิปแล้วก็แอบตอดป้อมไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกันนะครับสำหรับ
ครับผม
ELS เพราะว่าอารัมเองก็เป็นตัวตีไกลเหมือนกัน
แล้วเป็นตัวที่เคลียร์คลิปดีกว่า
ครับ
นะฮะวนๆโดยไม่ต้องโจมตีเองนะในขณะที่เพน่า กว่าจะยิงได้แต่ละตัว
ยิงนกอยู่ครับ
ยิงนกปลาตกไม่ได้ด้วย
<laughs> นกสันติภาพไปเรื่อยๆก็
ครับผม